เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่8บางบัวทองไทรน้อยนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับถึงแผนการจัดทำรถไฟฟ้า EV ครับขออนุญาตสไลด์ด้วยครับผม รบกวนหยุดเวลาให้ผมได้ไหมครับ ขออนุญาตสไลด์ครับ175ครับฝ่ายโสด
ถ้าจำเป็นยังไงหยุดเวลาก่อนนะครับ
ขอสไลด์นิดนึงครับฝ่ายโสดครับนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจครับ นั่นไหมเอ่ย ไม่เป็นไร
ส่งย้อนหลังได้ไหมครับขอโทษครับท่านนนท์
เอาโอเคครับงั้นขออนุญาตหารือผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับถึงแผนการทำรถไฟฟ้า EV นะครับเพื่อบริการขนส่งสาธารณะในท้องถิ่นให้กับพี่น้องประชาชนชาว อำเภอบางบัวทองและก็อำเภอไทรน้อยนะครับที่ครอบคลุมประชากรกว่า 300,000 คนนะครับที่ขาดตกบกพร่องในการใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นถนนวัดลาดประดุกนะครับถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับแล้วก็ถนน บ้านกล้วยไทรน้อยนะครับที่มีประชากรพี่น้อง บางบัวทองไทรน้อยอาศัยอยู่บริเวณมากมายนะครับแล้วก็มีเด็กนักเรียนนะครับที่จำเป็นต้องใช้รถโดยสารนะครับทุกวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวเขต8จังหวัดนนทบุรีนะครับโหน รถสองแถวนะครับ ลูกหลานนะครับมีความอันตรายเป็นอย่างมากนะครับหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเห็นถึงความปลอดภัยเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องประชาชน รบกวนนะครับเสนอแผนนะครับขนส่งสาธารณะ EV นะครับเพื่อเชื่อมต่อตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับแล้วก็สายสีแดงนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับที่อยากให้ทำนะครับก็คือพุ่งตรงไปยังสถานีบางหว้าเพื่อเชื่อมต่อ BTS นะครับผมยังไงก็ฝากรัฐมนตรีนะครับหารือกับท้องถิ่นทำเป็นแผนนำเสนอพี่น้องประชาชนนะครับยังดีกว่าที่จะ ไปลดเฉพาะค่ารถไฟฟ้า20 บาทเนื่องจากว่าจะออกจากบ้านแล้ว ใช้เงินเป็นร้อยนะครับกว่าจะถึงรถไฟฟ้า20 บาทขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับเชิญ